นี่นะฮะ ปลาสลิด ทำไมคราวนี้ไม่มีกลิ่นเลยล่ะ
โอ้ยแม่ทำเองจะมีกลิ่นได้ไง
อืม
คราวที่แล้วก็ซื้อมา
อ๋อแล้วซื้อมาส่วนมากมีกลิ่น
ใช่
ของโปรดพ่ออะ
อืม
ชอบกิน
ต้องกินตุตุ
ชอบกินปลาสลิด
จะไปหาเน่า
เออปลาสลิดต้องกินแบบ
เขาบอกอันนั้นน่ะของแท้เขาอ่ะ
เออของแท้ของแท้ปลาสลิดของแท้ต้องมีกลิ่น
ใช่ แต่เราต้องกินอย่างนี้เราไม่ชอบกินอย่างนั้น
อืม
อันนี้เอามาทำเองล้างเกลือเองอะไรเอง
อืม
แล้วพ่อเขาบอกอย่าบั้งอย่างนี้นะเดี๋ยวมันเค็มก็ไม่เค็มนะ
อืม
เพราะเราทำดีอ่ะ
อืม
ทำไมจะต้องเค็ม
แกงปลาช่อน วาง วางเอา วางน้ำที่มีฟักทองคือดีต่อใจที่สุด มับ น้ำอีก มับ อืม
อืม อืม ว่าจะอุ่นร้อนๆไม่ร้อน
มา มันเย็นไวเลย
อืมเย็นไว้อากาศมันเย็น